มาครับ วันนี้เรามาติดตามในฝั่งของ Do Kwon แล้วก็ Luna Classic ด้วยกัน แล้วก็จะมีข่าวเหรียญอื่นๆนะครับ ท้ายคลิปด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารของ Luna หรือ TERRA ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจที่จะฝาก Luna 10% ต่อวันนะครับ ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน ก็สามารถที่จะเข้าไปฝากได้ที่กระดาน Bitget แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่ในเรื่องของ Luna หรือ TERRA ด้วยกันวันนี้ข่าวไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะเท้าความก่อนในเมื่อวานนะครับ เรื่องของ 800 USTC ตอนนี้น่าจะไม่ได้เผาแล้วถึงจะมีข้อเสนอนะครับ เพราะว่าทางมี Validator คนหนึ่งหรือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับทำคีย์หายนะครับทางคราวนี้ชุมชนก็เลยต้องทำการเผาเองนะครับ ส่วนตัวแล้ว USTC ค่อยๆไปก็ได้นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสำหรับผมอยู่แล้วนะครับ ผมก็คิดว่า USTC ก็พอถึงเวลามันก็จะ go to the moon อย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ตอนนี้นะครับเรื่องของLUNA Classic กับ TERRA เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ราคาไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งน่าอาจจะต้องรอราคา Bitcoin ที่ 45,000 ดอลลาร์ถ้าเกิดไปถึงในรอบนี้นะครับ ช่วงนี้ Bitcoin ค่อนข้าง short นะครับต้นทางขาดเทขายบ่อยนะครับ เนื่องจากวาฬตัวใหญ่เขาเริ่มขายแล้วดังนั้นการจะไป 45,000 ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ก็อาจจะมีการทุบเยอะนะครับ เนื่องจากวันศุกร์ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเล่นราคาพวกคริปโตในตลาดด้วยกันนะครับ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ เรื่องของ Do Kwon เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาบอกแล้วกำหนดก็คือ 15 กุมภาพันธ์ก็การขยายเนาะที่จะส่งตัวไปทางสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนการล่มสลายของ UST นะครับในปี 2022 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นการยื่นอุทธรณ์ก็วันที่ 6 ธันวาคมนะครับในศาลมอนเตเนกรินนะครับหรือมอนเตเนโกเนี่ยนะครับที่ถูกตัดสินโดยกฎหมายศาลก็ให้อุทธรณ์นะครับในมอนเตเนโกนะครับและจำเป็นต้องประเมินการตัดสินในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนอีกครั้งในเวลาที่กำหนดนะครับโฆษกศาลก็คือมาริจานะครับราโควิกนะครับเน้นย้ำถึงสิทธิส่วนบุคคลด้วยที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนจริงๆคือมอนเตเนโกไม่มีส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะถ้าเกิดจะเป็นการส่งก็อาจจะเป็นการเล่นกันหลังบ้านนั่นแหละนะครับเราก็ไม่ได้รู้ว่า หลังบ้านเขาเป็นยังไงนะครับเขาตกลงกันยังไงอาจจะส่งไปก็ได้นะทั้งเกาหลีใต้ทั้งอเมริกานะครับหรืออาจจะไม่ได้ส่งก็ได้แต่ผมเชื่อว่าในวันที่15กุมภาพันธ์ จะมี วันนัดใหญ่นะครับน่าจะเป็น เหรียญสักตัวที่อยู่ในเครือข่ายอาจจะเป็น LUNA Classic ก็ได้หรือ USTC ก็ได้ตรงนี้เราก็ ต้องมีการติดตามด้วยกันนะครับว่าข่าวออกมา จะออกมาในทิศทางไหน โอเคครับเราก็ ข่าวของ LUNA หรือ TERRA เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ใครอยากฟังข่าวอื่นเพิ่มก็มากันต่อนะครับ เขาบอกว่าเฟดนะครับส่งสัญญาณการปรับลดอัตราดอกเบี้ย3ครั้งในปี 2024 อันนี้ผมฟังจากหลายที่มาเนื่องจาก ตัวเลขของ Non-Farm Payroll นะครับอัตราการจ้างงานเนี่ย ลดลงนะครับแล้วก็เฟดเนี่ย ก็ยังไม่ได้รับปากอะไร 100% นะครับว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เขาก็ประมาณการนะครับว่า ในช่วงไตรมาสที่1อันนี้1ทฤษฎีกับช่วงหลังไตรมาสที่2อีก1ทฤษฎีนะครับเฟดจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเนื่องจาก การส่งสัญญาณของ เศรษฐกิจของยุโรปและธนาคารกลางของยุโรปอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วอเมริกาน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยตาม ซึ่งเราไม่รู้อะนะครับแต่ส่วนตัวผม มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับที่จะบอกว่าตรงนี้ตรงนู้นงด ลดอัตราดอกเบี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการบริหารของพรรคมากกว่านะครับว่า ทางสหรัฐอเมริกา พรรคของเดโมแครตเนี่ยจะได้ต่อหรือเปล่านะครับถ้าเกิดได้ต่อเราก็หนาวไส้เลยนะครับอาจจะ มีการแบบว่า คงอัตราดอกเบี้ยไปไว้อีกประมาณสัก 4-5 ปีอย่างที่เขาเคยสรุปไปก็ได้นะครับตามจำนวน ที่เขาอยู่ในตำแหน่ง นะครับฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่เดือดมากๆนะครับที่ พรรคเดโมแครตเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าเขาจะได้ไปต่อหรือเปล่าในการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ถ้าเกิดไม่มีความชัดเจนรับรองครับ ตาย นะ นักลงทุนนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเตรียมตัวเช็คบิลได้เลยก่อนการเลือกตั้งนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าทาง เดโมแครตเขาก็ต้องคิดดีแล้วนะครับว่าจุด นโยบายตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาชนะหรือแพ้ โอเคนะครับเราก็คาดการณ์ตั้งแต่ปี 2024 โอ้นะครับแล้วก็มีจดหมายนักเศรษฐศาสตร์มหภาคอย่าง The โคบิซี่เรเดอร์นะครับให้ความเห็นนะครับกล่าวถึงการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในปี 2024 โดยเฟดโดยกล่าวเสริมว่าอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันตลาดหมีก็มีการปรับอัตราดอกเบี้ยถึง 6 ครั้งในปี 2024 และคาดว่าตลาดจะมีความเชื่อมั่นของเฟดเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Spot Bitcoin ETF อะไรอีกนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับการเก็งกำไรตรงนี้ยังไม่ได้ปลอดภัยนะถึงจะมี Spot Bitcoin ETF แต่ยังมีสภาวะของ Recession อยู่ซึ่งตรงนี้ผมกลัวที่สุดเลย ที่จะเกิด Black Swan นะครับฉะนั้น ภาวนาว่าราคาของ BTC สาธุไปดีเถอะ นะครับ หรือไม่สาธุหรือไม่ก็ขอพระเจ้าช่วยนะให้ราคาไปให้ดีเถอะสัก100,000นะครับพอเวลามันทุบจริงจะได้ลงมา 50,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปสัก 80,000 ลงมา 40,000 ก็โอเคเนาะนะครับ ก็เป็นช่วงระยะเวลา ใช้ระยะเวลาพอสมควรเดือนหรือ2เดือนกว่าจะราคากลับขึ้นไปใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็เป็นการทุบที่ น่ากลัวนะครับถ้าเกิดจะเกิดขึ้นจริงๆต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของ คุณ แกรี่เกนเซอร์ได้พูดคุยเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีตอบคำถามเกี่ยวกับ Bitcoin Spot ETF นะครับจากกลต. ซึ่ง เป็นการสัมภาษณ์ล่าสุดของ CNBC นะครับเขาก็ปฏิเสธแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหน่วยงานที่จะอนุมัติ Bitcoin Exchange Trader Fund นะครับหรือ ETFS นะครับ หรือไม่โดยสังเกตว่ากลต.ยังคงตรวจสอบใบสมัครสำหรับ Spot Bitcoin ETF นะครับคุณลองคิดดูว่าทาง BlackRock เนี่ยนะครับเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่เคยขอยื่นจดเรื่องของ ETF เนี่ยมาแล้ว500กว่าครั้ง พลาดแค่1ครั้ง นะครับและการนำเสนอเนี่ยนะครับโดยเรื่องของ Spot Bitcoin ETF เนี่ย หลายคนก็เชื่อว่านักวิชาการหลายคนก็เชื่อว่าผ่าน นะครับอีกหลายคนก็เชื่อว่าน่าจะไม่ผ่าน แต่ส่วนตัวผม 70% น่าจะผ่านนะครับเพราะว่า มันมีหลายอย่างนะครับที่ เป็นสถานการณ์ที่เหตุการณ์มันพาไปแหละแล้วมันควรจะผ่านด้วยนะครับ หรืออาจจะไม่ผ่านใช้เรื่องนี้เป็นการทุบก็เป็นไปได้ นะครับโดยที่ทางคุณแกรี่เกนเซอร์ก็เน้นย้ำนะว่าการพิจารณาคดีของศาลล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดสินนะครับไม่กล่าวถึงตัวเองเลยว่ามีสิทธิ์อำนาจเด็ดขาดว่าในการที่จะอนุมัติเรื่องนี้ ทำให้ผ่านนะครับแต่เอาละเราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นเกมนะ ครับจะผ่านไม่ผ่านก็ช่างมัน นะครับอย่างน้อยเราก็ถ้าเกิดไม่ผ่านเราก็ได้เก็บของถูกนะครับถ้าเกิดผ่านเราก็แฮปปี้ดีใจใช่ไหมนะครับ ก็ ตลาดคริปโตมันยังโตได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ดีนะเก็บของถูกดีนะครับแอลคอยราคาถูกๆเยอะเลยนะ แต่ถ้าเกิดผ่านก็ดีใจด้วยนะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีการทุบอีกแหละนะครับใครพลาดเก็บของอยากเก็บของมากกว่านี้ ก็เป็นโอกาสของคุณ โอเคนะครับ เราก็พูดถึงเรื่อง อาบูดาบีด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น CoinMENA นะ ก็จาก บาเรนนะ ได้รับใบอนุญาตจาก VASP จากวาลานะครับ หรือ VARA นะครับ ขอในดูไบนะครับ อันนี้เป็น ใบอนุญาตนะครับของ CoinMENA นะครับ ในบริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลที่ตั้งอยู่ในบาเรน ได้รับอนุญาตให้บริการสินทรัพย์เสมือนใน VASP นะครับ เป็นใบอนุญาตของเรากำกับดูแลโดยสินทรัพย์โดยวาลาหรือ VARA นะครับ ที่จะขอในการทำธุรกิจในพื้นที่คำแถลงการตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมนะครับ เราก็ ติดตามกันนะ ก็มาอัปเดตประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปข่าวของฝั่งของเหรียญต่างๆ ด้วยกันว่ามีป้านะครับ ตอนนี้ก็เข้ากระดาน Binance เป็นฝั่งของฟิวเจอร์ไปละ ก็เตรียมตัวนะครับ ที่จะเข้า spot ของ แบบเดียวกับ Bonk แต่อาจจะต้องอัพ Market Cap กับโปรเจกต์สักนิดหน่อย วันนี้มีโปรเจกต์ที่ มีการอัปเดตนะครับคร่าวๆแล้วก็มาในช่อง Rich Moon Coin อยู่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวพอเข้ากระดาน spot ไปฝั่ง Binance เราก็ไปอัปเดตในฝั่งของ spot ด้วยกันนะครับ ฝั่งของช่องแรกด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกเชนที่ชื่อว่า GhostDAG นะครับ ที่รวดเร็วเป็น pool บน Polygon และก็ BNB Chain นะครับ ตอนนี้ก็จัดหาสภาพคล่องให้กับ KASPA โดยการจับคู่โทเค็นกับ Matic กับ BNB ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มฐานผู้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่ม Cross Chain จึงมีรับประกันศักยภาพมากมายใน pool ของ KAS WBNB นะครับ ที่ใช้ประโยชน์ จากความเร็วของ BNB Smart Chain และต้นทุนต่ำนั่นเอง จากข้อมูลนะครับของ KASPA ก็เพิ่มกว่า 5%และอัลกอริทึมของเขาก็คาดการณ์ว่าจะแตะประมาณ 14 เซนต์นะครับภายใน 1 เดือน จากนั้นโปรโตคอลอย่าง GhostDAG นะครับ ซึ่งเป็นรากฐานของบล็อกเชนของ KASPA ก็รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ ยังคงขยายขอบเขตการเข้าถึงต่อไปนะครับ ฉะนั้นแหล่งการขุดใหม่ 2 แหล่งนะครับ ก็จะเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้นะครับ โดยนำเสนอช่องทางใหม่สำหรับการเข้าร่วมในการรักษาความปลอดภัยนะครับ กับคนที่ใช้บริการนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีการจัดหาสภาพคล่องมากขึ้น ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ใน ที่ชื่อว่า smartdex.io นะครับ วันที่ 13 ธันวาคมปี 2023 นะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ว่า KASPA เพิ่มสภาพคล่องของตัวเอง เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็ชื่อ KAS หรือ KASPA นะครับ ก็เราก็ Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าตัวย่อว่า RNDR นะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วเขาก็มีการคาดการณ์นะ ในช่วงปีใหม่นะครับ ก็น่าจะทำจุดสูงสุด ฉะนั้น Render นะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้ละกัน เพราะว่าตัวย่อเนี่ย ผมก็ไม่รู้สะกดยังไงนะครับ เขาก็บอกว่าเหนือแนวต้านเพียงหนึ่งเดียวนะครับ จนถึงจุดระดับสูงสุดตลอดกาลนะครับ เดือนนี้จะทะลุได้ไหมเนี่ย เราต้องมาดูกัน ฉะนั้น Render นะ การเคลื่อนไหวด้านบนนะครับ เร่งความเร็วด้วยนะครับ ในราคาของ Render เนี่ยก็ประสบภาวะกระทิงนะครับอย่างมีนัยสำคัญในปีนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราได้เพิ่มขึ้น 1,100% จนถึงสูงสุดใหม่ในปีในที่ประมาณ 4.87 ดอลลาร์นะครับในวันนี้ ซึ่งราคาสูงสุดในรอบกว่าประมาณ 700 วันและ Render นะครับ ใหม่ก็ราคาสูงสุดในรอบปีด้วย ฉะนั้นในระหว่างการเคลื่อนไหวขาขึ้นเนี่ย Render ก็ทะลุออกจากพื้นที่แนวต้านนะครับ แนวนอนหลักมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ สิ่งนี้ก็เร่งอัตราการเพิ่มขึ้นอีกนะครับ และตอนนี้ราคาเหนือแนวต้านเพียงหนึ่งเดียว จนถึงระดับสูงสุดตลอดกาล ฉะนั้นกราฟรายสัปดาห์ต่อ RNDR นะครับ ต่อ USD ที่กราฟเนี่ยมาจาก TradingView เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อสภาวะตลาดเทรดเดอร์ที่ใช้ Relative Strength Index นะครับ RSI ก็เป็นตัวบ่งชี้โมเมนตัมก็พิจารณาถึงตลาดมีการซื้อที่มากเกินไปนะครับ และหรือมีการขายมากเกินไป อาจจะมีการสะสมหรือขายสินทรัพย์ต่อหรือไม่เนี่ย เราก็ต้องดูด้วยกัน ฉะนั้นค่า RSI สูงกว่า 50 มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นตลาดหากอ่านค่าต่ำกว่า 50 ก็จะตรงกันข้ามคือเป็นขาลงนะครับ ในเรื่องของแรงซื้อ RSI ในสัปดาห์ก็อยู่เหนือ 50 และเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะมีการซื้อมากเกินไป แต่ความแตกต่างก็เป็นขาลงนั่นเอง ตอนนี้นะครับเทรดเดอร์นะครับ และนักวิเคราะห์สกุลเงินดิจิตอลส่วนใหญ่ก็มีการพูดคุยกันใน X เนี่ยก็เชื่อว่าการเคลื่อนไหวขาขึ้นจะดำเนินต่อไปโดยคุณดอนมินินะครับทวิตในเรื่องของกราฟราคาของ Render เนี่ยจะไปเป้าหมายถัดไปคือ 5.50 ดอลลาร์นะครับกราฟรายวันของ Render ต่อ USD ที่มาเนี่ยมาจาก All Crypto Talk นะครับเขาก็กล่าวว่ากำลังซื้อของ Render เพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่อนะครับ ฉะนั้นเขาก็ทวิตว่านับตั้งแต่ราคาทะลุออกมาจากรูปแบบสามเหลี่ยมเนี่ยแนวรับที่แข็งแกร่งก็อยู่ที่ 3.5 ดอลลาร์ โมเมนตัมที่ลดลงของ Render ก็มีความแข็งแกร่งโดยแตะเครื่องหมายที่ 4 ดอลลาร์ 3 ดอลลาร์นะครับที่แตกต่างกัน ก็อยู่ว่า Render จะไปต่อได้ไหมนะครับฉะนั้น altcoin พวกนี้นะครับก็เล่าเรื่องของ AI กำลังจะบูมในระยะยาวนะ Render ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่จับกระแสของ AI ด้วยกันนะครับเรามาดูเรื่องของทฤษฎี Elliott Wave ด้วยกันเกี่ยวกับการวิเคราะห์รูปแบบราคาระยะยาวที่เกิดขึ้นในเชิงรูปแบบจิตวิทยานะครับนักลงทุนก็กำหนดทิศทางของแนวโน้มและนะครับว่าเป็นไปได้มากที่สุดที่บ่งชี้ว่า Render เนี่ยอยู่ในคลื่นลูกที่3นะครับฉะนั้นการเคลื่อนไหว ก็ ใน1เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับก็บ่งชี้นะครับว่าคลื่นลูกที่3เนี่ยได้ขยายออกแล้วก็มีความยาวคลื่นลูก ความยาวของลูกเกินกว่าคลื่นลูกที่1ไปแล้วนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะทำ all time high ได้ซึ่งเขาบอกว่าแนวต้านถัดไปคือ 8.40 ดอลลาร์นะครับและจะมีการเคลื่อนไหวขาขึ้นถึง 75% ถ้ามาดูกราฟ Render ต่อ USDT 3 วันนะครับที่มาจาก TradingView เขาก็คาดการณ์ว่า Render จะเป็นขาขึ้นและ แต่ความล้มเหลวเนี่ยการเคลื่อนตัวเหนือแนวต้านที่ 5.50 ดอลลาร์หมายถึงจุดสูงสุดนะครับราคาอาจจะลดลงไปแนว รับที่ใกล้กับ 3.70 ดอลลาร์ได้กรณีนั้นนะครับก็จะอาจจะมีการลดลง 20% จากราคาปัจจุบันและลดลง 32% จากบริเวณ 5.50 ดอลลาร์นะครับเขาก็ดูที่ 5.50 แหละนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าขึ้นไปราคานั้นเป็นแนวต้านที่จะมีการเทขายใหญ่ โอเคข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราก็ชื่อว่า Mission New Moon VIP นะครับเราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วก็มีกลุ่ม LUNA ด้วยนะครับและผมก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับในสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA นะครับก็จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX